ทุบหมดตั้งแต่เถียงนาวัดเขมรเฮียนยึดคืนพื้นที่เศรษฐกิจช่องจอมโอเสม็ด กองทัพไทยเริ่มเข้าพื้นที่เสี่ยงบุกลุกเข้าไปเรื่อยๆค่ะล่าสุดยึดคืนพื้นที่เศรษฐกิจช่องจอมโอเสม็ด เชื่อว่ายังมีอีกหลายหน่วยหลายทีมของเหล่าทหารตำรวจรบพิเศษค่ะที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงหรือไม่ได้อยู่หน้าสื่อทั้งที่ทุกหน่วยก็มีความสามารถและปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติด้วยกันตั้งแต่วินาทีแรกของการปะทะจนวันสุดท้ายที่เสียงปืนหยุดยิงเข้ามายังฝั่งไทยอีกหน่วยหนึ่งนะคะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในทางลับค่ะของหมู่เหล่าทหารด้วยกันว่าโหดสุดๆค่ะนักรบที่ลงสนามแล้วไม่เคยเสียเห็นที่จะหนีไม่พ้นทีมยมทูตทมิฬค่ะซึ่งเป็นฉายาที่ใช้เรียกหน่วยรบพิเศษหรือทหารพรานชุดดำของไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างลับๆตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องประเทศโดยเป็นที่รู้จักในภาพลักษณ์ของนักรบที่เงียบเชียบแต่ดุดันมีฝีเท้าเบาหวิวเหมือนเงาค่ะและบางครั้งก็สร้างภาพโดย AI เพื่อสดุดีนะคะซึ่งปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญและเสียสละเพื่อรักษาความสงบสุขของแผ่นดินค่ะลักษณะเด่นของทีมนี้ค่ะก็คือ 1. ปฏิบัติการในความมืดและในป่าลึกยากที่คนทั่วไปจะมองเห็น 2. ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและทำงานในพื้นที่อันตราย 3. มักจะปรากฏในชุดพรางสีดำหรือชุดสีดำทึบ 4. แม้จะทำงานอย่างลับๆแต่ก็เป็นที่รู้จักและได้รับการยกย่องจากคนไทยในฐานะผู้พิทักษ์แผ่นดินนอกจากนี้ทางเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลยังได้เปิดภาพล่าสุดที่น่าตกใจเป็นอย่างมากค่ะนั่นก็คือสภาพพื้นที่เศรษฐกิจที่ผู้คนเคยพลุกพล่านแต่ว่าตอนนี้ไทยได้ยึดกลับมามีรายละเอียดบอกว่าเขมรที่เคยทำมาหารับประทานในพื้นที่ตลาดล่างของทางเข้าคาสิโนในช่องจอมและอาศัยอยู่มาหลายสิบปีพื้นที่ด้านล่างที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจช่องจอมโอเสม็ดโดนทหารไทยยึดคืนพื้นที่เข้าไปลึกมากๆและคาสิโนก็โดนทำลายไปแล้วทหารไทยยังคงวางกำลังอยู่บริเวณหน้าแนวซุ้มประตูใหญ่เขมรถึงกับโอดครวญแบบใจจะขาดว่าอยากจะยัดเยียดร่างกายตัวเองให้หนอนซะอย่างนั้นก็ต้องถามหนอนด้วยว่าช่วงนี้หนอนว่างไหมเพราะตามซอกเหวหลืบหินชายป่าหนอนก็เร่งเก็บกวาดทหารเขมรอยู่นอกจากนี้ความน่าตกใจค่ะก็ยังไม่หมดนะคะเพราะทหารไทยเนี่ยเรียกได้ว่าบุกจริงทุบจริงค่ะตั้งแต่เถียงนาปลูกสร้างของเขมรไม่ให้เหลือซากเอาไว้ให้พวกเขมรแอบอ้างค่ะด้านของเพจคณะขอบตาดำพลังเงียบแห่งรัตติกาลเปิดเผยข้อมูลต่อค่ะบอกว่าถ้าอันไหนตึกไหนร้านไหนวัดไหนบ้านไหนเถียงนาน้อยไหนสร้างโดยเขมรไม่ถูกต้องบนผืนแผ่นดินไทยมันก็ต้องทำให้ย่อยสลายทหารช่างไทยบอกกำลังมันมือชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทหารไทยเวลาใจดีก็ใจดีมากแต่เวลาดุขึ้นมาเขมรจะมาล้อเล่นระวังจะดับดินไม่รู้ตัวค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้